อุ้ยกล้องยังสวย
ที่ไม่ได้ลงเป็นเพราะอะไรครับคุณเสือ
เพราะว่าไม่มีกล้องครับ ต้องเข้าใจผมก็ใหม่ในวงการนี้
ทำมากี่ปีแล้วบอก
ปกติขับสัก เก้า ชั่วโมงเนาะเราอาจจะไปถึง หก ชั่วโมง
อ่า ประมาณนั้น
ไปครับทุกคนวันนี้เราจะไปแม่กำปอง
Go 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 go
ไม่เสือมาแล้ว ไม่ไม่ไม่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อยเฉย สวัสดีครับอยู่ <laughs> ไอ้ยังไม่ได้เปิดคลิป YouTube นาน <laughs> สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันใน YouTube มาประมาณ สอง เดือนแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำการเช็คของที่จะเอาไปเซอร์ไพรส์แฟนที่เชียงใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลที่ใหญ่มากแล้วก็โคตรแพงด้วยสำหรับผมไปเดี๋ยวเราไปเปิดเลย ก่อนที่เราจะแกะนะครับ ผมจะขออนุญาตโทรหาร้านเพราะว่ามันค่อนข้างแบบว่าเปราะบางอ่ะเหมือนเพลงของใครนะ Body Slam
มันช่างเปราะบางเหลือเกิน
เราต้องโทรหาร้านก่อนเขาบอกว่ามีวิธีแกะก็คือจะไม่สามารถแกะได้เลย ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในจะเสียหายนะครับ ขอโทรก่อน ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับพี่ผมผมเสือนะครับที่ที่ที่สั่งโมเดลตอนนี้มาถึงแล้วครับ ผมเลยโทรมาหาว่าต้องต้องแกะยังไงครับพี่
อ๋อลูกค้าไอตัวโปเนียวใช่ไหมครับ
โปเนียว ใช่ครับใช่ครับพี่
โอเคก็เดี๋ยวลูกค้าเอาโฟมออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวพอตอนเปิดโฟมอะครับตอนที่ยกฐานมันขึ้นฐานน้ำอะถ้าสมมติลูกค้าจับที่ขอบน้ำอะคือมันเสี่ยงหักมากเลยผมหมายถึงขอบน้ำอะหัก
ครับ ครับ
ลูกค้านึกออกใช่ปะตัวโมเดลมันเป็นมันเป็นแนวตั้งใช่ไหมแนวตั้งแบบขึ้นไปขึ้นไปสูงสูงแล้วมันจะมีเหมือนแบบเป็นขอบเป็นวงแหวนน้ำอะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
เป็นชั้นน้ำอะลูกค้าอย่าดึงตรงนั้นขึ้นมานะลูกค้าจับแบบจับตรงอื่นแทนนะครับ
เดี๋ยวนะผมผมขอดูรูปประกอบก่อน
ใช่
<laughs> อ๋อ วงแหวนน้ำตรงกลางใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ คือเหมือนกับว่ามันจะมีตัวโชสุเกะว่ายน้ำอยู่กับโปเนียแล้วมันจะมีวงแหวนน้ำขึ้นมาใช่ปะทีนี้เวลาฐานมันตั้งอ่ะมันตั้งลงมาได้อย่างนั้นเลยเวลาเวลาลูกค้ายกอ่ะลูกค้าอย่าไปจับตรงวงแหวนนั้นลูกค้าจับตรงอย่างอื่นอ่ะตอนยกฐานขึ้นอ่ะใช่เดี๋ยวลูกค้าลองแกะดูก็รู้ครับ
อืม ไอจับพวกบ้านสีเขียวได้ไหมข้างบน
อันนี้ลูกค้าพอลูกค้าแกะปุ๊บอะยังไม่ต้องยกอะไรขึ้นมาครับลูกค้าถ่ายรูปมาก่อนก็ได้
ได้ได้ได้ครับ
ครับครับ
พี่ว่าเราแกะตรงนี้ไม่น่าเหมาะ ห้องนู้นดีกว่ามั้งห้องนอนดีกว่า
หนูบอกแล้วนะ โคตรหนัก
ไปไป
ถ้าพี่เมียยกคงไม่ไหวอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไป
พี่มันจะร่วงนะ
หนึ่ง
บอกแล้วนะ
เดี๋ยวให้ให้บิ่มไปเปิดประตู
หนูช่วยไหม
ได้ได้พี่ยกได้ เองเข้าไปข้างในก่อนเข้าเข้าไปประคองพี่ฝั่งนู้นหน่อยโอเคโอเค โอเค <sighs> มาครับ เราจะแกะแล้ว อุ้ยกล่องยังสวย <laughs> โอ้โห ใหญ่มากมาครับทุกคน โอ้ยจะออกไงอ่ะอ๋อต้องเปิดฝาอย่างนี้เลยปะ โอ้ยนี่มีอันนี้มาด้วยดูสิมีถุงมือด้วยเราต้องใส่ถุงมือนะครับ โอเคถุงมือใหม่เลยนะไม่เป็นไรใส่เสร็จแล้วให้น้องไปใส่ต่อใครที่เป็น เอฟ ซี Studio Ghibli ก็คอมเมนต์ได้นะครับคนให้ตื่นเต้นกว่าคนรับอีกนี่ก็จะโอ้ยอย่างน่ารักเลยดูดิ ตัวนี้จะเป็นภาพโปสเตอร์นะครับนี่ อุ้ยดูดิ ดูกล่องดิโหเราต้องมีเข็มขัดนิรภัยครับ โอ้ เป็นเข็มขัดอะอย่างว่าแหละเนาะเพราะว่าราคาก็ ค่อนข้างจะสูงอยู่ครับเขาบอกว่าให้เราแกะมาดูก่อนแล้วเราจะรู้แหละ ยิ้มช่วยจับหน่อยมันลื่นจับนี่จับนี่โฟมโฟมโอเค
ทำไมมันหนักกว่าเสือ พี่ดู
โอเคยกเลยยกเลย แป๊บนึงขอพลิกก่อนน่าจะมีของแล้วเนี่ยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่อันนี้ต้องมีของแน่เลย
อุ้ย
พี่เสือต้องยกลงล่างก่อนนั่นแหละ
เหมือนจะมีของอ่ะโอ้ my god อ๋อ ใหญ่มากอ๋อ เฮ้ยโคตรสวยอ่ะ หรือว่าเราจะโยนงานไปให้แฟนเราประกอบเองดีกว่า เราประกอบเองเหรอประกอบให้เสร็จก่อนเนาะเพื่อเพื่อเช็คความเรียบร้อยเพราะว่าของโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 เปิดอย่างนี้เปิดอย่างนี้
ใช่ใช่
โอ้ นี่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 เขามีฝาอยู่ เอาไงล่ะ โอ้ นี่ไงเป็นของหมดเลยตายแล้ว ประกอบยังไงเสร็จทีนี้อาจจะไม่ต้องออกมาหรอกพวกเนี้ย ไม่ต้องประกอบเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาเก็บเข้าใหม่แบบเนี้ย
แล้วเวลาพี่เอาไปให้พี่ก็ยกไปทั้งกล่องอันนี้เหรอ
ใช่ต้องยกไปให้ทั้งกล่องไม่งั้นกล่องคือมัน safe มาดีสุดแล้วแหละพี่ว่าแต่คือเราเอามาเช็คว่ามันมีอะไรหักไหมเช็คทีละชิ้นไอ้พวกนี้ไม่น่าเป็นไรพี่ดูละ พี่ว่านะ
ก็มีในนี้ด้วยนะพี่
ดูสิ
เนี่ย
ใช่อ๋อนี่ไงที่เขาบอกว่าห้ามจับน้ำตรงนี้นี่นะครับน้ำตรงนี้ห้ามจับ เนี่ยน้ำตรงนี้มันจะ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 เสียหายง่ายเพราะมันเปราะบาง คือต้องประกอบอืม อันนี้อะไรอ่ะ
กันชื้น
กันชื้นโอเคเอาไว้นี่แหละ
กันบูด
แสดงว่าข้างล่างก็มีอีกนะใช่เรายังไม่กล้ายกเพราะว่าเดี๋ยวต้องโอ้นี่ไงมันมีฐานตรงจับตรงนี้นะเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเห็นไหม
ใช่ พี่แมวอะไร
อุ้ยน่ารักดูดิ
นี่แหละนี่แหละ
น่ารักมาก ชื่อน้องโปโนะนะฮะพี่ว่าคนได้กรี๊ดแน่เลยอะถ้าเราลื้อเราก็เราก็จะงงเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยมีอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องเอามาประกอบเป็นเป็นชิ้นอะเนาะอาจจะงงนะมีอะไรอะนี่คืออะไรโฟม อ๋อเป็นอุ๊ยอ๋อมีไฟยังไงเครื่องนี้มีไฟด้วยก็จะมีสายไฟสายอะไรเอาออกมาชิ้นหนึ่งแล้วกันอ๋อนี่ไง ก็ใช่ไหมเขาก็จะต้องแบบประกอบอะตรงไหนล่ะ
เห็นไหมถ้าพี่อเมย์ไปประกอบหนูว่าแบบเป็นวันอะ
พี่ว่าเขาน่าจะมีความพยายามไม่งั้นพี่ว่าเป็นชั่วโมงอะไม่เสร็จหรอกเนี่ยถ้าเราประกอบไม่เสร็จหรอกแต่ว่าพี่ว่ามันมีคู่มืออยู่ก็เดี๋ยวผมไปนั่งช่วยน้องเมย์ประกอบที่บ้านก็ได้ เดี๋ยวให้น้องเมย์ทำคลิปประกอบแหละนี่นะครับใครอยากดูไปดู TikTok น้องเมย์นะโอเคครับทุกคนเราก็เก็บให้เหมือนเดิมนะครับผม เก็บให้เหมือนเดิมเพราะว่าเราจะเอาไปให้น้องประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้อยู่ไหนตอนแรกอะ อย่างนี้เหรอนี่ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่เราเดินทางไปเชียงใหม่ครับผมไปเราไปลุ้นกันด้วยว่าน้ำท่วมหรือเปล่าไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตอนกลางคืนนะครับอาจจะเดินๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ถ่าย YouTube นานมากประมาณอุ้ยสองเดือนยังว่าปามเกือบสองเดือนแล้วครับผมไม่ได้ลง YouTube มาอันนี้ก็จะเก็บเสื้อผ้านะครับยัดใส่กระเป๋าเพื่อเดินทางไปตามหาความฝันนะครับ เออก็จะไปกับอ่าช่องคนดังคนดังมันว่าเอ็นที
แต่ไม่เอ่ยนาม
ผมไปด้วยนะ
ไปเลยไปเลย
นี่ผมผมขนอันนี้มาแล้ว
มานี่ครับ
เจอกันที่เชียงใหม่ครับ
ครับผมเจอกันที่เชียงใหม่แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปกรุงเทพก่อนเดี๋ยวดูกล้องมันโยกตาม
เย้ไอ้นี่
เออกล้องมันโยกตาม
ให้จึ๊บ
เนี่ยครับ
ออกไป
เอ้ย
เออ
เฟี้ยวครับอันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคลิปเนี่ยจะไม่มีนะครับผมแต่คุณเสือต้องต้องต้องมีครับเพราะว่าเขาไม่ได้ลงมานานนัดต่อนัดแล้วนะ
เออ ใช่ลงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบ้านสงสัย
อ่า ที่ไม่ได้ลงเป็นเพราะอะไรครับคุณเสือ
เพราะว่าไม่มีกล้องครับอันนี้มีกล้องแล้ว
ใช่อ่ะ
มี
ใช่อ่ะ
มีกล้องอะมีไอ้เหี้ยกล้องตัวละสองแสนน่ะไม่ใช้อ่ะไม่ไรกล้องตัวละสองหมื่นอ่ะ ไอ้เหี้ย
กล้องตัวปักใหญ่
เออ
ไม่ใช่ตอนแรกผมไม่มีคอนเทนต์ถ่ายแบบว่ากำลังค้นหาตัวเองอยู่ครับ
อ่าโถ
คือคือต้องต้องเข้าใจผมก็ใหม่ในวงการนี้
เย้
ทำมากี่ปีแล้วบอกใหม่
แปดปี ก็เดี๋ยวจะไปนอนกรุงเทพก่อนแล้วก็เดี๋ยวพา touring อ่าคอนโดของปาล์มนะครับเดี๋ยวพา touring พา touring ว่าว่าห้องนี้มันโดนไปกี่แล้ว ไม่หมายถึงว่าพี่เสือนอนนอนมาหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยถ่าย YouTube ให้ดูแต่แต่จะให้ดูนิดเดียวว่าว่าว่าแบบเอ้ยเตียงราคากี่แสนผ้านวมกี่ล้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ที่ที่เขาบอกว่าเออเตียงนอนสองล้านมันดียังไงเดี๋ยวผมพาไปดูก็คือร้านสองล้านหมายความว่าเตียงล้านหนึ่งฟูกอีกล้านหนึ่งนั่นแหละหมายถึงร้านนะร้านโอเคออกเสียงผิดโทษทีบางทีผมก็อาจจะพูดพูดไปเรื่อยบ้างบางทีนะครับทุกคนก็อย่าโกรธอย่าอะไรเนาะเพราะว่าผมไม่ได้ทำนานไม่ไม่ไม่ได้ทำ YouTube นานแต่ว่าคิดถึงนะคิดถึงทุกคนเลยคิดว่าวันหนึ่งก็เราก็ต้องนี่แหละได้กลับมาถ่ายด้วยกันแบบนี้แหละแล้วฝากติดตามด้วยนะครับก็อีกไม่นานนี้นะครับอาจจะมี YouTube ลงเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะครับสามหนุ่มบรรลือโลกแตกอาจจะได้เห็นคลิปกินหรือว่าคลิปแกล้งหรือว่าคลิปเที่ยวหรือว่าคลิปอะไรแบบดีบ้างจังบ้างไปเรื่อยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกระเป๋าก่อนนะครับแล้วก็จะหาหลับหานอนนะครับเพราะว่ามันก็ดึกดื่นแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาตีเท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกันคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็เหมือนคนหนึ่งที่แบบไม่ค่อยได้พูดอะพอได้พูดแล้วก็แบบเออขอนิดนึงเพราะว่าคิดถึงคนดูนะครับอืมมันก็นานแล้วเนาะว่าเราเราไม่ได้เจอกันใช่ไหมล่ะกี่เดือนแล้วล่ะพอเจอกันก็ขอพูดนิดนึงเห็นไหมตะกร้านี่ก็ซื้อคุณลุงมาเนี่ยนานละใช้คุ้มเลยอาจจะรกนิดนึงนะเพราะว่าผมรื้อเสื้อผ้ามาไปนี่ละก็เอาไปแค่นี้พอไป เจอกันนะผมจะถ่ายให้ดู ใครที่คิดถึงกันก็เห็นอะไรก็เข้ามาดูกันได้นะ อืม กระเป๋านี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับสามารถขนเสื้อผ้าไปได้แบบเยอะเลยนี่นะครับก็นี่ก็คือห้องที่ผมนอนนะครับนี่น้องกำลังตรวจงานครับ
ต่อไปครับ
นี่กำลังตรวจงานนี่นี่นี่ตรวจงานก็ไปดูได้ช่องนนทวัฒน์เอ็นทีมันไม่ไปอ่ะมันล็อกหน้า อ่าผมให้ดู
อ่า
นี่ก็จะมีนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนี่ก็ของผมให้ดูแค่นี้พออย่าไปดูเยอะเราก็จะนอนตรงนี้ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้า let's go ไปกันต่อ ตอนนี้นะครับก็เก็บของเข้ารถหมดเลยครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูเยอะมากหมดนี่เลยนะครับแล้วก็มีข้างหน้าอีกนิดหน่อยนะครับผมไป ตอนนี้รอรถตู้ไป
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับเดี๋ยว
เตรียมตัวจะเดินทางแล้วครับ
ถูกต้องถูกต้องที่สุด
นี่โอ้โหวันดีชาว YouTube ด้วยนะครับนั่นทีปีหนเราจะมี
นานๆที
คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านดูนะครับนี่อันนี้ก็คือของที่เราขนไปนี่เสื้อผงเสื้อผ้าอันนี้รีดไปเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไป
พี่รีบเมื่อคืนเหรอ
ใช่ให้ร้านรีดแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปพับแยกมันมีพวกสแลกแค่ไม่กี่ตัวหรอกไปเดี๋ยวเราไปลาย่าเดี๋ยวย่าไปแล้วครับ
เอาไปแล้วรู้ไหมแต่โชคดีนะ
สวัสดีครับผม
เดินทางปลอดภัยค่อยๆไปกันนะ
ครับ
กลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆรถลาเราไปเช็คให้มันเรียบร้อยซะ
เช็คแล้ว
ครับ
ฮะ
เช็คเมื่อวานแล้ว
เช็คลมยางลมอะไรก็ว่าไป
เช็คเรียบร้อยไหมครับโอเคย่าบ๊ายบาย
ครับ
เออบ๊ายบายลูกโชคดีนะจ๊ะ
ครับ
ไป
ไม่ครับ
ไปแล้วครับผม
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับสู้ๆครับพี่
นี่ อันนี้ YouTube YouTube
โชเฟอร์ สู้ๆนะครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
เพราะว่าหนหนทางนี้ยังอีกยาวไกลนะพี่
ยาวไกล
ไกลสัตว์อ่ะ
เออ เออโคตรไกลอ่ะ
ก็บุ้ยแค่สิบกว่าชั่วโมงเอง
ไม่เองอ่ะ
เหมือนลงใต้เลยอ่ะ
เออ
เออฟิวลงใต้อ่ะ
ลงใต้
ไปไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเจอกัน
เออเจอกันมีอะไรโทรมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
ได้ครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมเตรียมพร้อมครับใบกับพงใบขับขี่
ไปกี่หัวยุเปล่า
หมดอุ้ยหมดปีเจ็ดศูนย์ อีกนานอีกนาน
ไปหนึ่งอาทิตย์
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้ไปหาน้องอาเมใช่ไหม
ใช่ครับ
เขารับปริญญา
เดี๋ยวจะเอาไปแว้นกับย่า
โอเค
มาจุ๊บก่อนสิคะ
เจอกัน
ใช่ค่ะ
เจอกันจ้ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เออบ๊ายบาย
เจอกัน
บายค่ะบ๊ายบาย
ไปครับมาครับตอนนี้เราก็กำลังเข้าตัวกรุงเทพนะครับผมนี่
สวัสดีครับนี่กำลังเดินทางไปลุยกันต่อ
เอ่อก่อนไปอันนี้คือเราเข้ามาอยู่ในกรุงเทพก่อนนะหนึ่งวัน
วันนี้จะไปนอนคอนโดนะครับทุกคนวันนี้จะไปนอนคอนโดหนึ่งวันนะครับผมเพราะว่าเรามาเตรียมของมาเตรียมซื้อของซื้ออะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะออกประมาณสิบโมงเดี๋ยวก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับผม
โอ้ขับประมาณสิบกว่า
ฮะ
ขับประมาณสิบกว่าชั่วโมงแน่นอน
สิบกว่าชั่วโมง
ใช่แต่ว่าผมอาจจะซิ่งอาจจะไม่ถึงหรอกสิบกว่าชั่วโมงมันคือน่าจะแบบรวมพักรวมอะไร
นี่ครับ อ่า ใช่
อันนี้อาจจะแบบปกติขับสักเก้าชั่วโมงเนาะเราอาจจะไปถึงหกชั่วโมง
อ่าประมาณนั้น
โอ้โหก็จะขับสามร้อยอ่ะงั้นอ่ะ
<laughs> ประมาณนั้น หยอกเล่นแล้วก็ขับไปเรื่อยๆชิวๆนะครับ
ใช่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 
นี่ชิวๆโกเสือทั้งทางนะครับเพราะว่าเอารถตู้มาผมไม่สามารถขับเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดึงยาว
ใช่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยผมมันสายส
ใช่ครับนี่เดี๋ยวไว้เจอกันครับเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างนะครับแต่ว่าก็คงทำอะไรไม่เยอะหรอกแล้วก็เดี๋ยวไปเจอพี่เนมตอนกลางคืน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับนั่ง enjoy กันแล้วก็ว่ากันว่าจะเอาไงต่อ
โอเค let's go
นะครับผมเจอกันจ้า
เจอกันจ้า โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วครับ
จับไป
เวลาตีหนึ่งห้าสิบเนี่ยตั้งแต่เช้าครับเพิ่งได้ถึงที่พัก
เราออกกันกี่โมงวะพี่เที่ยง
ใช่
ออกเที่ยงถึงเที่ยงคืน
เพิ่งได้พักน้ำยังไม่ได้อาบเนี่ยเดี๋ยวโหสภาพอือหือ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
นี่นะครับก็ หน้าแบบ
มันเตอร์อะมันจัดอะ
นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะนอนตรงนี้ฮะที่นอนกันโอเคทุกคนยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดินทางกันอีกประมาณสิบกว่าชั่วโมงนะครับไปถึงที่เชียงใหม่แล้วก็เข้าที่พักนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคลิปนี้ไม่ได้ลงนานแล้วไปแล้วทุกคนขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะครับบ๊ายบาย นี่ครับตอนนี้เราก็ มีของแก้ง่วงนะครับนั่นก็คือสายไหมครับตอนนี้เราอยู่อยุธยา
กลัวโดนของหวานไม่ง่วงกว่าเดิมเลย
อืม
อร่อย
อืม
หืม
อร่อยนะแป้งร้อนๆเลยเดี๋ยวให้ดูซื้อแบบเนี้ยเป็นชุดละสามร้อยอันนี้ซื้อมาสองชุดก็ให้พ่อกับแม่ชุดหนึ่งน้าชุดหนึ่งแป้งเนี่ยเฉพาะแป้งอ่ะครึ่งกิโล
โอ้
<laughs> เยอะมาก
ก็เยอะ
ไป เราไปเดินทางกันต่อครับผม let's go ตอนนี้นะครับเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่ายังไม่ถึงครับผมก็น่าจะถึงประมาณเที่ยงคืนประมาณนั้นนะผมตอนนี้ก็เริ่มคงเริ่มหิวแล้ว <laughs> อ่า โอเค ถึงแล้วครับ นี่คือห้องของเรา นี่ครับนี่ก็จะเป็นโซนนั่งเล่น ห้องนอนเอ้าปาล์มเตียงเดียวเฉยเลย
เออทำไม
จองเตียงคู่มานะ
เขาบอกว่ามันห้องที่เราจองมันเต็มไง
ได้เตียงเดี่ยวจริงๆเราจองเตียงคู่มาแต่ว่าอีกแล้วเวลาจองเตียงคู่ได้เตียงเดี่ยวตลอดเลยไอ้ปาล์มมันชอบมานอนกอดผมอะ ใช่เขาบอกว่าเหมือนห้องเตียงคู่มันเต็มแล้วก็เขาเลย upsize ให้เป็นห้องใหญ่ คือห้องใหญ่จริงโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเก็บของนิดหนึ่งแล้วออกไปหาอะไรกินเพราะว่าหิวมากกินข้าวกันมื้อเดียววันนี้ <laughs> หิวจริงหิวจริง นะครับเราได้ของกินแล้ว เราได้ของกินแล้วครับ ปาล์มต้มมาม่านะครับ <laughs> พี่ก็เป็นเส้นเหมือนมาม่าแต่ว่ามันคือ
เอออยากกินมาม่า
นี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วนะครับแต่ไม่กินไม่ได้เพราะว่าเรากินข้าวมามื้อเดียวตอนเช้าสุดจริงสิบกว่าชั่วโมง เอาสุดมากเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวประมาณสายๆก็ไปรับน้องอเมประมาณเที่ยงครับวันนี้เรายังไม่ได้เจอกันนะครับวันแรกน้องอเมจะนอนบ้านนะครับ ผมก็นอนกับน้องรักครับนี่ เขามีทิชชู่อยู่ก็ดีนะถ่าย YouTube ถ่ายไปเรื่อย ไม่ได้ถ่ายนานเป็นซีรีส์ยาว นะครับคลิปนี้อาจจะยาวประมาณห้าชั่วโมงครับ <laughs> ย่อนิดหน่อย คนดูดิ ไหน อืมขาดไม่ได้ครับ โปรตีน
อืม
อกไก่ครับ
นี่ ไข่สอง ใครจะกินรสนี้อร่อยจัด
หิวจัด แซ่บไหมครับโอ้มาเชียงใหม่มากินมาม่า <laughs> ตั้งจ่ายค่าน้ำมันหมดครับ
ไม่ได้มันดึกแล้ว
อ๋อโอเค
เออเราเก็บน้องไปกินพรุ่งนี้อาหารพรุ่งนี้อาหารเหนือพรุ่งนี้
ไปกินตีน้อยไหม
ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างครับ
โอเคครับทุกคนเราขออนุญาตกินก่อนนะครับไปครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับนี่ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับแต่ไม่ไม่ใช่เสื้อคนละสีนะเสื้อคนละสีนะไม่ใช่สีเดิมนะครับอันนี้เป็นสีกลมเมื่อวานสีดำแต่ว่าพี่เสือชอบเป็นคนใส่เสื้อแบบสีแบบโทนๆนี้อยู่แล้วนะครับอาจจะแบบเอ้ยพี่ไม่ใส่เสื้อตัวเดิมหรือเปล่าไม่ฮะ <laughs> คนละตัววันนี้นะครับเราก็จะไปรับน้องอเมที่สรวงนะครับขับรถประมาณห้าสิบนาทีได้นะครับหรือว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะครับก็ไปรับน้องตอนนี้น้องกำลังซ้อมอยู่นะครับเราก็จะต้องเคลียร์ของนะครับเพื่อย้ายห้องนะครับหิวไหมครับ
หิวหิวครับ
กินอะไร
ได้หมดเลยข้าวซอย
โอ้ยมาเหนือก็ต้องกินเหนือเนาะ
ถูกต้อง
หมายถึงอาหาร
อ่าได้
โอเค
อาหาร
ไป let's go let's go ตอนนี้ก็ระหว่างรอแฟนนะครับเราไปได้นี่ครับก็เป็นลูกชิ้นนะครับผมนี่มาครับโอระหว่างรอนะครับก็ มาปาล์มก็จะมี ลูกชิ้นอันนี้เนื้อน่าจะเนื้อไหนขอชิมนี่เผ็ดไหม
อะไรนะ
เนื้ออยู่
อันนี้อะไรหมู
หมูหมูหมู
เนื่องจากว่าจะมีการแจ้งข้อมูลสำคัญนะคะ ให้บัณฑิตได้รับทราบข้อมูลเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมในการต้อนรับปริญญาบัตรนะคะ
โอ้ย เบาๆที่ไรอะไรแบบนี้
ขอให้บัณฑิตทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ
ระวังรถ
ขอเน้นย้ำนะคะสำหรับบัณฑิตที่จะต้องโดยสารด้วยรถบริการของมหาวิทยาลัยนะคะให้ไป
อย่าเปิดนะ นี่ครับ
จ้าไอตัวจิ๋ว
เพื่อรอรถนะคะ ซึ่งเที่ยวสุดท้ายนะ
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
ครับ
คะ จะมาให้บริการแล้วนะคะ
ให้เกียรติชุดเราด้วยรองเท้าเราด้วย
ไปครับ
ไปไหน
ไปกันต่อ
ไปบ้านน้าอ้อ
<laughs> โทรหาน้าอ้อก่อนน้าอ้อบอกว่าจะเอารถไปซ่อมอะไรสักอย่าง
วันนี้ไปไหนครับผม
ไปสวนเฉลิมพระเกียรติครับ
ใช่เหรอ
เขาจะใช่สวนเฉลิมพระเกียรติเขาจะมีหญ้าเขียวๆแบบบรรยากาศดีก็จะมีร้านอาหารคล้ายๆถนนคนเดินนะครับให้เราแบบเลือกซื้ออาหารแล้วมานั่งกิน
อ๋อ ครับผม อ่า
มานั่งแบบจิ้มโป๊ะจ้ำแป๋วกินกันนะครับก็จะพาแฟนไปด้วยแฟนอยู่นี่
อ่า นี่ครับผม
ใช่
นี่ครับ
คือนี่เขาเรียกว่าชุดประจำตำแหน่งก็คือโชเฟอร์เป็นคล้ายๆแบบว่า
คนขับรถอ่ะ
อ่า
อ่า
ขาดแว่นดำนิดนึง
ประมาณประมาณประมาณว่าคนขับรถนะครับผมอันนี้
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับทางก็จะแบบนี้นะครับมันดูรถน้อยไหม
อันนี้เรียกว่าถนนหมายเลขหนึ่งสองหนึ่ง ตอนนี้เราถึงที่ไหนครับ
เอ่อเอ่อสวนเฉลิมพระเกียรติ
สวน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 เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ใช่ค่ะอบตเชียงใหม่
สวนเฉลิมเฉลิมพระเกียรติสวนเฉลิมพระเกียรติเราก็จะไป กัน ไป
พี เอช พี
สวัสดีครับสวัสดีกับเช้าวันใหม่แล้วครับวันนี้นะครับพี่เสือกับน้องปาล์มก็จะไปรับน้องอเมนะครับเมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายนะเพราะไม่ไหวตื่นตีห้าแล้วก็ออกไปรับน้องอเมกับเพื่อนแล้วก็ไปส่งที่ ซ้อมใหญ่รับปริญญานะครับอยู่ทางสะดวกนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ออกไปอีกรอบครับเช็คเอาท์เช็คอะไรที่พักเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปาล์มกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ <sighs> Let's go ไปครับ มันเป็นความเหนื่อยที่เออดีใจด้วยนะครับที่แฟนเราจบเรื่องนี้ไปแล้วก็คือในด้านการเรียนเนาะนะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ วันที่สิบหกนี้ก็จะรับจริงแล้วครับพรุ่งนี้ก็จะถ่ายรูปก็น่าจะตื่นกันในเช้าอีกพี่เสือก็น่าจะไปส่งน้องมีเหมือนเดิมครับช่วงตีห้าหกโมงเช้า <laughs> Let's go ไปเดินทางกัน วันนี้เราก็ไปรับน้องเมย์เสร็จแล้วก็มากินข้าวครับผมเนี่ย เอ้า
สวัสดีค่ะ ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
ปามาน้ำพริกอะไร
นี่ไง
ก็มันเป็นชุดอ่ะ
มันเลือกได้ไหมเนี่ย
มันมีสองไม่ใช่เหรอ
เราสองเลยใช่ไหม
กินทั้งสองเลยเนาะ
อันนี้ชุดนี้คืออันไหนครับราคา
เป็นเซตใหญ่ เป็นเซตใหญ่ ถ้ากินหมดไหม เลือกได้ใช่ไหม
เอาน้ำพริกอะไร
หนุ่ม
พริกหนุ่มหรือพริกอ่อง
มันเป็นหนุ่ม
งั้นเอาใหญ่เลย
งั้นเอาเอาเซตใหญ่เลยเพราะว่าน้องปาล์มกินหมดพี่เสือกิน
เออ งั้นเอาเป็นเซตใหญ่ครับ ครับ ประมาณนั้นเขาไม่รู้สั่งนะ เอาน้ำดิ
จุด
ไม่เห็นเนมวะ ไม่เห็นเนมวะ
ทำไม
ไม่เจอมานาน
แต่แต่วันนี้เออพรุ่งนี้จะเหนื่อยวันนึงแล้วก็อีกวันนึงหนูได้พักก่อนรับจริง ก็วันวันนะพาพี่เนมไปเที่ยวพี่คะแนะนำพี่เที่ยวหน่อยสิคะ เพราะว่าอย่างน้องปลาพี่เสืออะไรเงี้ยก็มาถึงหลายวันแล้วเขายังไม่ได้เที่ยวเพราะว่ารอ
อยากเที่ยวอะไรบ้าง
รับส่งทุกวันเลยหนูก็เกรงใจ
ไปคาเฟ่บนบนเชียงดาวอะ
ก็ได้
คาเฟ่
เอา feel เอาเอาวิวอะไร
เออ
เนาะ
นี่นะครับก็เป็นเวลาห้าทุ่มเนาะก็พี่เสือก็บินมารับน้องเนมกับน้องกี้นะครับ แล้วเดี๋ยวประมาณ เที่ยงคืนเนี่ยก็จะไปรับน้องอเมแล้วก็ไปส่งที่แต่งหน้านะครับแล้วก็ ประมาณ หกโมงเช้าก็ต้องตื่นเตรียมตัวแล้วก็ไป ถ่ายรูปครับผมไปตอนนี้ให้น้องปาล์มนะครับเดินไปอยู่ มาแล้ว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 นั่นไง มาแล้ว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  ตอนนี้อยู่ไหนครับ
เราอยู่กันที่ร้าน The View Village ค่ะ
ที่ไหนครับ
แม่เหียค่ะเราจะมากินข้าวกับครอบครัวค่ะ
นี่
นี่นี่นี่ดำเนินรายการต่อ
ครับผมสวัสดีครับผมคือว่าวันนี้นะครับผมมันเป็นวันรับปริญญาของเจเมนะครับแล้วก็วันนี้เราก็จะมาทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวของเจเมนะครับผมแล้วก็คุณผู้ชายคนนี้นะครับผมก็จะมาทานด้วยกันนะครับคือคุณเสือนะครับผมเป็นร้านก็อยู่เชียงใหม่นะครับผมร้านนี้นะครับ
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่า The View ครับผม
View
ครับ
โอเค
นะครับอยู่เชียงใหม่แต่ว่าผมไม่รู้โซนนะครับใครอยากมาก็มาได้นะครับอันนี้กวนตีนนะครับผมการทำอย่างนี้
ไปครับทุกคนวันนี้เราจะไปแม่กำปอง
<laughs> Go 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 go
เย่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 
โอ้ได้ลง YouTube เลยเว้ย โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
แม่กำปองค่ะ
โอเคเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับของกินก็เยอะแยะ นี่ครับนี่คือโอ้นี่คือสมาชิก
แม่กำปองสาวเยอะมากวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ใครถ่ายรูปกับพี่เสือเราเก็บคนละยี่สิบบาทครับเพื่อเป็นค่าหมูกระทะในคืนนี้
แมว
อันนี้เราไปทำอะไรกันต่อเราทำอะไรกันต่อครับไกด์ เราทำอะไรกันต่อครับ เอางี้นะเรื่องของมึง <laughs> คือมึงต้องการอะไรจากผมพี่คือมึงต้องการอะไรเนี่ย
ครับผม
คือเดี๋ยวเราได้ไปกินหมูกระทะกันต่อนะครับคืนนี้
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะกลับห้องพักกันไปนั่งคุยกันอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับผมยอด
ครับ ครับ
กูไม่น่ามีที่แบบนี้เลย
มัน
โอ้
มันหักหลัง
ทุกคนตอนนี้คือ
หนูให้มัน
หนาวมาก
เพื่อนไปสองแสนแล้ว
หนาวไหมครับ
ก็ตอนแรกก็ไม่หนาวแล้วที่ทักเลยผมจำได้เลยผมเลยหนาวเลย
หนาวจริงๆผมพูดจริงๆตอนนี้ผมจะชักแล้ว
ถ่ายรูปหน่อยดิอยากเป็นนักท่องเที่ยว
จะชักอะไรเอาให้ปาล์มสอนไอ้ปาล์มชักเก่ง
หนาวจริง นี่ครับเราก็
ได้ครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับผม <laughs> ยังไม่เดินกันนะอุบาทมาก
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้คือหน้าหยือมาก เรากำลังเดินทางกลับปาจีนนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ น่าจะถึงประมาณแบบ ตีสองอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็แวะมากินข้าวที่กำแพงเพชรครับ อยู่กับปาล์มนะ ไป นี่นี่ครับ วันกลับ
เฮ้ยผมสั่งแล้วนะ
อุ้ยหล่อเกิน มุมนี้อู้ยังหล่อ
ธรรมดา ผมสั่งแล้ว
โอเค นี่ครับ ข้าวเช้านะเอาจริง เพราะว่าตอนเช้าพวกผมกินแค่ไข่
เออ
แล้วก็ไส้กรอกแค่นั้นเลย นี่ครับ อืม
สวัสดีจ้า สวัสดีครับเดินทางกลับบ้านเลยนะครับผม
ไปครับ ไปกับปาจีนกันต่อ
หกชั่วโมงชิวๆ
ไอ้กล้องนี่มันหันยังไงของมันเดี๋ยวผมก็งงเหมือนกันนะดูดิ
อีแหละ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับ น่าจะแบบเหลืออีกหกชั่วโมง แต่จริงเริ่มมาประมาณสิบกว่า ตอนนี้เราหกแล้ว ไม่น่าจะหกหรอกพี่ว่าเกิน เดี๋ยวจะต้องมีจอดพักบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ได้
ลงไปชงลงไปชิงอะไรอย่างนี้ครับ
จัดไป
ระหว่างทางพลาดไม่ได้คือฟัง The Ghost ครับ
ใช่ใครฟัง
ฟัง ฟังกี่คน
พี่ไง <laughs> พี่ฟังคนเดียวผมเปิดให้พี่ฟังไง
<laughs> ไปแล้วเจอกันเจอกั
เจอกันครับ
น โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับ เราก็มาถึงปาจีนแล้วครับ ก็ยังไงคลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจัด